เพลงแล้วตั้งแต่จุดนี้คือจุดแรกเลยนะครับ สีเหลืองขอเสียงหน่อยเว้ย นางรำขอเสียงหน่อยนางรำ นางรำเก็บแรงไว้นะครับกลองยาวขอเสียงหน่อยเลย ขอเสียงทุกสีและทุกคนที่มาครับในแถวเดี๋ยวเราจะเริ่มเคลื่อนขบวนแล้วนะครับเรียนเชิญอาจารย์บุคลากรและก็กรรมการทั้ง3ท่านนะครับให้คะแนนตั้งแต่จุดนี้เลยนะครับตอนนี้ท่านประธานในพิธีที่อาคารอเนกประสงค์ก็พร้อมแล้วนะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ กองยาวพร้อมนะครับ พร้อมแล้ว โอ้ กองยาวนะครับขบวนเริ่มเคลื่อนขบวนแล้วนะครับสวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับด้วยขบวนของนางรำของเรานะครับ
เชิญค่ะ นางงามทั้งหลายเชิญ
ตอนนี้เริ่มสวยงามแล้วนะครับขบวนพาเหรดของเรานะครับ ซึ่งเป็นนักศึกษาทั้งคณะนะครับ FMT Family ของเราคณะเทคโนโลยีการจัดการนะครับเป็นภาพที่สวยงามมาก
ยิ้มด้วยค่ะยิ้มด้วยยิ้มด้วย
วนรอบอาคารหนึ่งรอบนะครับอย่าเพิ่งลงนะครับ นางรำว่าร้อนลงแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับวนรอบอาคารก่อนหนึ่งรอบนะครับสวยงามมากนะครับ แต่ละสีมีอะไรโชว์ได้เลยเพราะตอนนี้กรรมการดูอยู่นะครับ
ยิ้มค่ะยิ้มยิ้ม ยิ้มมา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 
เอาสีฟ้าขอเสียง
งามงาม
สีฟ้าก็จะนำโดยมีป้ายนะครับมีป้ บอกแล้วก็ตามด้วยอะไรนะรุ่งริ้งรุ่งริ้ง ในการโชว์ของสีฟ้านะครับสวยงามสวยงามนะครับเอาสีแดงขอเสียงหน่อยเร็วสีแด
เอาหันมา
ง
ค่ะ
โอ้สีแดงนะครับนำทีมโดยผู้ถือป้ายนะครับต้นอะไรต้นตาลไปตามนะสวยงามเลยนะครับปลามาเหมือนบริษัทเลยนะครับผม
เอามา สีเขียวรักโรคกร
สวียงามสวยงามนะครับสวยงามสีแดงนะครับพร้อมด้วยผู้ถือป้ายนะครับ
ด หันมายิ้มด้วยนะ หันมายิ้มด้วย
ผู้ถือ อะไรนะครับกล้วยนะครับป้ายกีฬาโอ้โหครบครันเลยนะครับต้านภัยยาเสพติดนะครับพร้อมป้ายนะครับผมแล้วก็
สีเหลืองค่ะสีเหลืองยิ้มงามๆค่ะยิ้มงามๆ
มีป้ายรณรงค์ ต่างๆนะครับผมนะครับตามด้วยสีเขียวสีเขียวขอเสียงหน่อยเลย อ่ะไหนสีเขียวสีเขียวขอเสียงหน่อยเลย เริ่มร้อนแล้วพอลงข้างล่างเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วนะครับก็มีป้ายคำขวัญนะครับมีอุปกรณ์การเชียร์สวยงามมากนะครับสีเหลืองดารารัตน์หัสดินนะครับขอเสียงหน่อยเลย
ไม้ก้านกล้วยเอายิ้มหน่อยฮิๆด้วย
โอ้ใช้ได้ดูสีเหลืองนี่ก็มาเต็มแสดงว่านะครับแสดงว่ามาเต็มนะครับพลังที่ออกนะครับแล้วก็มาด้วยป้ายนะครับปลุกภูมิคุ้มกันนะครับที่ดีในยุคโควิดนะครับด้วยการดำรงชี
อ่า <laughs> อืม อ่า ค่ะ ระยะ
นะครับสวยๆตรงนี้ครับกรรมการจุดนี้จะดูพวกเราอยู่ประมาณ 10 นาที
อ้าวยืดหนึ่งสองสามเล่เล่เล่นิดนึง
นะครับก็จะดูคะแนนความอดทนในส่วนแรกนะครับว่าสีไหนจะเป็นลมก่อนกันนะครับ
คุณนายแบบ กำลังคุณนาย เออใจเย็นๆหนึ่งสองสาม
สวยงามมากนะครับในแต่ละสีนะครับแล้วนะครับผม
อ๋อวิดีโอ อ๋อ
เอาไว้สวยเลย
กรรมการค่ะค่ะสวยค่ะสวยค่ะ กรรมการสู้ๆค่ะเดินร้อนนิดนึง เป็นไงคะเดินร้อนนิดนึงนะคะ
บ่งบอกถึงความพร้อมนะครับ นักเรียนเลยนะครับแต่วีกระจายกันหมดครับสวยงามมากนะครับผมนะครับ นี่คือสีแดงนะครับผมสวยงามมากนะครับที่ ผมให้สีแดงเลย นะครับปิ่นนะครับแล้วก็ป้ายรณรงค์เสียง
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า
กีฬาโอ้โหเยอะมากมาไม่ทันเลย หลายป้ายมากนะครับผม
จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เอง
นะครับ แล้วก็ตามด้วยสีเขียวนะครับขอเสียงให้สีเขียวมาเลย
เฉยๆ ไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง
สีเขียว สีเขียวนะครับสวยงามมากครับ
ดาวของฉันเธอว่าห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนไหนมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน กี่ปีแสงนั้นอย่านับเลยเมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผันการหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกันชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจใกล้กันเกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
พี่โด่งนะคะ
ดาวนับแสงที่มีวงแหวนนับร้อย
เรียนท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สมคิดชัยเพชร
แต่เงาก็น้อยต่างดวงลอยวับวาย
รองอธิการบดีประจำวิทยาลัยนครศรีธรรมราช
ดาว
คุณพิชามนวัฒนสุข
ดวงนั้น
ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตนครศรีธรรมราช
ย่อมจะแตกต่างในเส้นทางหมุนของตัวเอง
ผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากร นักศึกษาและผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ในนามผู้ดำเนินงานรู้สึกเป็นเกียรติและขอ อาจารย์สมคิดชัยเพชร รองอธิการบดีประจำ
อ๋อเป็นวิดีโอ
เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจใกล้กัน เกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน เธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน
อ้าวมีหน้าที่ทำอะไรคะแจกขนมเหรอ อ่า แจกขนมไม่ทั่วหน้าห้ามอมนะเชิญค่ะ เป็นไง ครับผอมนุ่นสลับฝั่งผอมเกินไปใช่ไหมเนี่ย เปลี่ยนตัวไหมครับ เปลี่ยนตัวไหมอ่ะ เป็นไงคะ ไป
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เธอรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอทำเป็นสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่ง